ตาจ่อย เอาข้าวเหนียวทุเรียนมาฝาก แซ่บบ่ เออ กินให้มันเบิดเด้อ เฮ็ดมื้อเช้านี่ย่านมันบูด เจ้าว่าจั่งใดเกาะ คันนามันขาดหม่องใด โอ้ สามเด้ สามเด้ บ่ได้กินข้าวบ่ได้เด้ คนเฮานี่ต้องกินข้าว ต้องมีข้าวไว้ในเล้า เตรียมไว้ซุแนว ขาดหม่องใด สาม สามคะนา ฮู้จักอยู่บ่ คำว่าสามคะนาน่ะ เออ นั่นละ สาม มันจั่งสิได้กินข้าว สามคะนาดีๆ ข้าวน้ำซ้ำปลา บ่ให้อึด บ่ให้อยาก โบราณสอนไว้น่ะ จำได้อยู่บ่ บ่ให้อึดข้าวอึดปลา บ่ให้อึดอยาก มีข้าวอยู่ในเล้า